พวกเราครับ AS ที่ผมกำลังชี้ลงมาเนี่ย แล้ว AG ก็คือพื้นที่หน้าตัดเสา โลเท่ากับ AS หารด้วย AG ซึ่งกดเครื่องได้ 0.05 หรือ 5% ซึ่งอยู่ใน 1-8% ถือว่าโอเค เห็นไหมครับ ควรจะต้องอยู่ที่ 1-8% นะครับ อย่าน้อยกว่า 1 อย่ามากกว่า 8 เห็นหรือยัง นี่คือเสา ถ้าคุณไปบอกว่ากี่เส้นก็ได้ใส่ไปจับใส่ไปเลย ไม่ถูก ถ้าคุณใส่ 12 เส้น แต่รู้สึกว่ามันน้อยกว่า 1 เซนคุณก็ต้องเพิ่มไปอีกนะครับ เพิ่มเหล็กแต่ให้เทคอนกรีตได้ ดูระยะด้วย ไม่ใช่ใส่ไปสนาแล้วเทคอนกรีตไม่ได้ เพราะนั้นสาระสำคัญเนี่ย step ที่ 3 ก็สำคัญนะครับ คือ rho หรือปริมาณเหล็กที่เหมาะสม เห็นไหมครับ ไม่ใช่หมายความว่าใส่ไปเรื่อยๆ ไม่ถูก โอเค พอมา step ที่ 4 นะเนี่ย step ที่ 4 บรรทัดที่ 74 ผมก็จะคำนวณสมการ 6.1 อีกครั้งนะครับ ตอนนี้พวกเราทราบแล้วว่า AG มีค่าเท่าไหร่ ดูสีเขียวที่ผมกำลังวงนะครับ รู้อยู่แล้วว่า AG มีค่าเท่าไหร่ FC มีค่าเท่าไหร่ และทราบแล้ว Rho กับ FS มีค่าเท่าไหร่ อาจารย์กำลังอธิบายบรรทัด 74 กับ 75 นะครับ พวกเรารู้หมดแล้ว AG เนี่ยที่ผมกำลังชี้ลงมาข้างล่าง FC Prime เห็นไหมครับเนี่ย AG เนี่ย FC Prime รู้หมดแล้ว Rho ก็คือ 5% ใช่ไหมครับ ที่คุณคำนวณได้ ในบรรทัดที่ 72 จากนั้นก็ FS เห็นไหมนะ FS นี่ก็ได้มาจากสมการที่ 1 กดเครื่องแล้วเนี่ยได้ 51,000 และสังเกตดูที่ผมพยายามที่จะวงสีแดงเน้นพวกเราไว้เนี่ย กดเครื่องแล้วได้ 51,000 แสดงว่าคุณดีไซน์มาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหล็กและหน้าตัดเนี่ยรับได้ 51,000 กิโลกรัม และอยู่ที่ 5% เห็นไหมครับ ขณะที่โหลดจริงมันคือ 50,000 โอเค แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว บางคนบอกใส่ 14 เส้นได้ไหม มันก็อาจจะรับได้มากกว่า 51,000 ก็สามารถที่จะกระทำได้ เปอร์เซ็นต์มันอาจจะมากขึ้นสมมุติ อาจจะเป็น 6% 5.5% นั้นก็อีกเรื่องนึงขอให้อยู่ที่ 1-8% เพราะนั้นถ้าดูจากตรงนี้จบนะครับ จบคุณก็บอกว่า โอ้ยรับได้ 51,000 คุณดีไซน์อ่ะ แต่โหลดมันก็ทำแค่ 50,000 โอเค ไปต่อได้นะครับ ไปต่อได้ แล้วไปต่อยังไง โน่นไปดูเหล็กปลอกก่อนครับ เหล็กปลอกก็จะอยู่ใน step ที่ 5 ใน step ที่ 5 ใน step ที่ 5 นี้เนี่ยเหล็กปลอก วิธีเรียงเหล็กปลอก